ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของเวียร์ ศุกลวัฒน์ พุทธศักราช 2549 พลิกดินสู่ดาว รับบทเตวิท สายน้ำสามชีวิต รับบทสุกรม ภารกิจพิชิตดอกฟ้า รับบทสมสนุก สุขสมหมาย พุทธศักราช 2550 เพลงรักริมฝั่งโขง รับบทพิณ นครพนม ดั่งดวงหฤทัย รับบทเจ้าหลวงรังสิมันตรัตน์ พุทธศักราช 2551 เธอคือชีวิต รับบทโตมร คุณหนูเทวดา รับบทแดน เย้ยฟ้าท้าดิน รับบทร้อยตำรวจเอกภวินท์ ชนะชน ภูตแม่น้ำโขง รับบทอัคนี ปัจจุบันและปุโรหิตอดีต อานุภาพพ่อขุนรามคำแหง รับบทสามศร ละครเทิดพระเกียรติ หนึ่งใจเดียวกัน รับบทหมอภพธรรม ภาพยนตร์ พุทธศักราช 2552 วงเวียนหัวใจ รับบททศ คณาพันธ์ ดั่งดาวพราวแสง รับบทหมอปราการ ละครเทิดพระเกียรติ พุทธศักราช 2553 พ่อหนูเป็นซุปเปอร์สตาร์ รับบทแดนเทพ ยุทธดำรง พระจันทร์ลายพยัคฆ์ รับบทร้อยตำรวจเอกอานนท์ สิงหชาติ ด้วยแรงอธิษฐาน รับบทกฤษ เงากามเทพ รับบทโรมภัคนันท์ พุทธศักราช 2554 แผ่นดินมหัศจรรย์ รับบทเพชร ละครเฉลิมพระเกียรติ มนต์รักแม่น้ำมูล รับบทพินลำแม่มูล นางสาวจำแลงรัก รับบทคิมหันต์ประจันบาน นางฟ้ากับมาเฟีย รับบทรามและลักษณ์รัตนมณี พุทธศักราช 2555 ขุนเดช รับบทร้อยตำรวจโทยงยุทธ ปิ่นอนงค์ รับบทชาลิต ธำรงรัตน์ หรือใหญ่ ป่านางเสือสอง รับบทนายใหญ่ ปิตุภูมิ พรมแดนแห่งรัก รับบทร้อยตำรวจเอกตารนยังชีพชอบภาพยนตร์ พุทธศักราช 2556 ร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวง รับบทเกล้าศุภกาญ นักสู้มหากาฬ รับบทฤทธิ์ ราวี และโทมัส พุทธศักราช 2557 ยมบาลเจ้าขา รับบทเดชอนันต์ ล่ารักสุดขอบฟ้า รับบทองครักษ์คามิน รักเต็มบ้าน รับบทมหาสมุทร รับเชิญ พราว รับบทสมชาย คิดถึงวิทยา รับบทครูหนุ่ย ภาพยนตร์ กลับบ้าน รับบทเวียร์ ภาพยนตร์ พุทธศักราช 2558 เพื่อนแพง รับบทลอ มรสุมสวาท รับบทสยมภู ภักดีนฤเบศร พุทธศักราช 2559 เพชรตัดเพชร รับบทชาติและโอนิ ละครเฉลิมพระเกียรติชุดใต้ร่มพระบารมี เรื่อง ครูของแผ่นดิน รับบทครูอุทัย 11 12 13 รักกันจะตาย รับบทต้าภาพยนตร์ พุทธศักราช 2560 คู่ซ่ารสแซ่บ รับบทกรพงษ์ ศาสตราบุรินทร์ เหนี่ยวหัวใจสุดไกปืน รับบทร้อยเอกภูริศ สัตตกมลพันธ์ มือปราบเจ้าหัวใจ รับบทร้อยเอกภูริศ สัตตกมลพันธ์ ราชนาวีที่รัก รับบทร้อยเอกภูริศ สัตตกมลพันธ์ ยึดฟ้าหาพิกัดรัก รับบทร้อยเอกภูริศ สัตตกมลพันธ์ พุทธศักราช 2561 สัมปทานหัวใจ รับบทนาบุญยิ่งประเสริฐ มลิลา รับบทเชน ภาพยนตร์ พุทธศักราช 2562 ดิวไปด้วยกันนะ รับบทภพภาพยนตร์ พชรมนตรา รับบทณดล ศุภมิตร ผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์ รับบททศพล รักสาคร หรือพล ยอดรักนักรบ รับบทยอดรักและเรือเอกนักรบ พุทธศักราช 2563 ม่านบังใจ รับบททัน พฤทธานนท์ เลิฟยูโคกอีเกิ้ง รับบททศพล หรือพลภาพยนตร์ อีเรียมซิ่ง รับบทกล้าภาพยนตร์ พุทธศักราช 2564 มหานครเมืองหลวง รับบทวันชัย พุทธศักราช 2565 กรงน้ำผึ้ง รับบทชลัมพล ศรัณรักษ์ หรือพล 13 ชีวิต รับบทนาวาตรีสมานกุนัน หรือจ่าแซมภาพยนตร์ พุทธศักราช 2566 บ้านเช่าบูชายัญ รับบทกวินภาพยนตร์ มนต์รักนักพากย์ รับบทมานิตภาพยนตร์ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ